สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละอองชูใหม่ เป็นประธานร้านค้าชุมชน ซึ่งได้รับโอกาสจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้กู้เงินกองทุน กองทุนเงินหมุนเวียนเพื่อมาได้ซื้อสินค้าเข้าร้าน เพื่อได้ต่อยอดสินค้าได้เพิ่มขึ้น มีกำไรเพิ่มขึ้นทำให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็ได้ ชำระหนี้ครบตามสัญญา ตรงตามกำหนดทุกเดือน และก็จะใช้ตาม ให้ครบตามกำหนดทุกเดือนทุกๆสัญญา ดิฉันขอขอบคุณโอกาสนี้ที่ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้ให้โอกาสนี้แก่ดิฉัน ขอบคุณค่ะ